สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมสายฟรีและก็สายเติมนะครับ แต่พี่บอมจะมาเน้นตรงสายฟรีมากกว่านะ เพราะว่าทุกคนชอบสายฟรีนะครับเนาะโอเคนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Free Fire กำลัง X กับ แมคคาเรนหรือว่ารถหรูที่แพงที่สุดในโลกหรือเปล่านะครับ สุดยอดเลยจริงๆนะฮะ X กับแมคคาเรนนะครับซึ่งคันแรกอ่ะเราก็ได้ฟรีมาละ ไม่ใช่ว่าฟรีดิเขาเรียกว่าเติมเงินครบ แล้วก็รับมาเนาะเป็นไอเทมหรือว่าเป็น skin นะครับรถสปอร์ตเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับใครที่แบบว่า ลงเล่นในเกมนะครับ ก็จะเจอรถสปอร์ตนะครับ เป็นอีกคันหนึ่งเนาะเป็นคันสีขาวนะครับสวยเลยนะครับ นี่นะครับเราเติม เงินครบ ไม่จำไม่ผิด 299 ไม่ก็ 499 นะจำไม่ผิดตัวนี้เนาะก็เป็นสีส้มนะครับที่เราได้มาเนาะแล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับก็จะได้อีกคันหนึ่งซึ่งจะเป็นคันสีเขียวนะครับ สีเขียวตัวนี้นะครับก็สวยเลยนะฮะแมคลาเรนนะครับผมเนาะหาโทเค็นให้ครบ10อันนะฮะก็คือ ลงเล่นนั่นแหละทุกคนนะครับแต่วันนี้ก็บั๊กอีกละหายไปไหนไม่รู้นะครับคู่หูก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะแล้วก็ ที่พี่บอมจะเจาะวันนี้อะไรนะครับก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับไอเทมสุดหรูนะฮะแมคลาเรนนะฮะก็ซิ่งทะยานฝันตลอด ช่วง 23 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานะครับซึ่งวันนี้วันที่ 20 นะครับเดี๋ยววันที่ 23 เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมให้เราเก็บโทเค็นแลกชงแลกชุดนะครับก็ เยอะเลยสำหรับกิจกรรมตรงนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปให้เหมือนเดิมแหละทุกคนเนาะแล้วก็ของรางวัลหน้าเนี่ยเราได้ฟรีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นชุดเป็นล่มนะฮะเป็นรถสีเขียวเนาะแล้วก็จะเป็น ไอ้แง่โปรไฟล์รูปบอร์ดกระเป๋า skin รถไอ้บิ๊กฟูดนะครับแล้วก็จะเป็น skin ของคู่หูตัวนี้นะครับได้หมดเลยเนาะแล้วถามว่าพี่บอมเอาอะไรมาการันตีนะครับผมจะให้ดูเว็บของ Free Fire นี่แหละนะครับขอบคุณเว็บ Free Fire ด้วยแล้วก็ทาง YouTube ของ Indo แล้วก็ YouTube ของ การินาเวอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ Free Fire X McLaren นะนี่เป็นเว็บของ Free Fire เลยแหละนะครับทุกคนข่าวสารนะที่พี่บอมไปอ่านมามันก็จะสรุปได้ว่านะครับของฟรีแล้วก็เขาจะเข้ามาแล้วนะครับซึ่งมัน X กับ Free Fire แล้วนะครับนี่ นะครับก็จะมีชุดนะครับตามรูปนะครับนี่ Free Fire X McLaren นะฮะเดี๋ยวเราก็จะได้แบบ รถตัวนี้นะครับนี่ขอบคุณแอดนี่ด้วยนะครับ IG เนาะรถสีทองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับซึ่งผมว่าน่าจะเติมแหละนะครับ แล้วก็2ชุดนี้เนาะภาพอาจจะไม่ชัดนะครับดูชัดๆตรงนี้แล้วกันนะครับ2ชุดหน้าเกมนะครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยึด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไว้เปล่า ก็ย่อก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดตามไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มานะครับติดต่อครับดีครับผม ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตรการีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา ก็จะมาแน่นอนนะครับนี่เราก็ลดเนาะแล้วก็คันสีม่วงอีกนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดู teaser ของ Free Fire Indo นะครับก็มันเป็นเซิร์ฟอันนี้อยู่แล้วนะครับก่อนเราเนาะ นี่นะครับ ดู teaser เล็กน้อย นี่คันสีทองนะครับ แล้วก็บิ๊กฟุตเนาะนี่สีทองโคตรสวยครับทุกคนนี่ Free Fire โคตรจัดโคตรจัดแล้วก็นี่ครับชุดที่เราจะได้กันมาทั้งหมดนะครับ นี่เลยขอบคุณ Free Fire World ด้วยนะครับ นี่แมคลาเรนเห็นไหมชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะครับ กระเป๋า หลุมศพ อันนี้เป็นไอวอลนะครับโอ้โห อันนี้เป็นบอร์ดที่พี่บอมบอกว่าได้ฟรีนะครับเป็นร่มนะครับ ได้ฟรีนะทุกคนจะได้เห็นภาพชัดๆแล้วก็นี่แหละ skin รถนะครับขอบคุณ Free Fire World ด้วยนะครับผมนะ สุดจัดจริงๆนะครับนี่สีม่วงนะครับ ก็คือเราเหลืออีก2คันอ่ะมันมาแล้ว2ใช่ไหมเหลือสีม่วงกับสีทองนะครับที่กำลังจะมาแล้วก็ชุดผู้หญิงนี่นะครับเห็นชัดๆนี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม สวยมากๆแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับ มาแน่ทุกคน มาแน่นะครับขอบคุณ Free Fire World ด้วยนะครับคนติดตาม 2.3 ล้านนะครับโอ้โหของจริงนะครับตามนี้นะครับทุกคนนะครับ Free Fire X Max Raren นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนเนาะสำหรับสายฟรีแหละนะครับก็ได้ฟรีเลยนะทุกคนนะครับตามนี้เลยที่พี่บอมบอกเลยนะแต่ชุดที่พี่บอมดูให้ดูเมื่อกี้ชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงแล้วก็ skin สีม่วง skin สีทองเนี่ยผมว่าสุ่มนะครับน่าจะเป็นแบบรูปสุ่มอะสุ่มรถสุ่มอะไรแหละแล้วแต่แหละครับทุกคนไม่น่าจะแจกฟรีอะครับทุกคนประมาณนั้นสิ่งที่ได้ฟรีก็จะมีประมาณนี้นะครับสิ่งที่ มันจะมาให้สุ่มอาจจะเป็นแบบนี้โทเค็นแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบการันตีแบบนี้นะครับหาโทเค็นเอาไปแลกอะไรอย่างนี้หรือว่า จะเป็นในรูปแบบนี้สุ่ม9ครั้งก็ได้นะครับอยู่ที่ GM เลยนะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะครับแต่สำหรับสายฟรีอ่ะฟรีแน่ๆนะครับได้ skin รถได้ skin ปืนนะครับเพียบเลยนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับกิจกรรมอื่นๆนะครับก็อย่าลืมแลกกันด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ โอ้เนี่ยแลกไปนะครับ ของฟรีนะครับทุกคน นี่เห็นไหมแลกไปเนาะเพราะว่าทำไมพี่บอมถึงไม่แลกสัตว์เลี้ยงผมมีหมดแล้วนะครับแลกไม่ได้นะครับผมก็ขาดตัวไหนก็แลกกันไปนะครับทุกคนเนาะแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับลงเล่นให้ครบ3ชั่วโมงนะครับรับโทเค็นเอาไว้แลกวันที่24นะครับนี่แลก skin ปืนตามนี้เลยนะครับ7วันนะทุกคนนะครับง่ายๆเลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆได้ใจความแหละทุกคนน่าจะชอบนะครับสำหรับคลิปสายฟรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนและ FC ทุกคนมากๆเลยนะครับบ๊ายบายและโชคดีนะครับสวัสดีครับ พิว